อ่ะเดี๋ยวเรามาดู โรงแรมนะ Gem Mining Pool Villa อันนี้เป็นห้อง Ruby แบบสามห้องนอนนะครับ ก็ อ่ะเข้าไปดูกันเลย ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะอืมค่อนข้างโอเค ยาวประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะแปดเมตรได้ไหม น่าจะประมาณแปดเมตร ฝั่งนี้จะมีสองห้องนอน อันนี้ห้องแรกนะ จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะ เตียงน่าจะเป็นขนาดสี่ฟุตมันจะใหญ่กว่าสามฟุตครึ่งนิดนึง การตกแต่งเขาก็สไตล์แบบ อะไรนะ เหมือนเหมืองทองในแอฟริกา เหมืองแร่อัญมณีอะไรประมาณนี้ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบไม่มีอ่างอาบน้ำนะในห้องนอนนี้ ก็จะเป็น shower แยก โรงแรมค่อนข้างใหม่มากเลย มีสระตรงกลางนะ มันก็จะเป็น open air เปิดโล่ง โรงแรมนี้มันไม่ติดทะเลนะ แต่ว่า facility โดยรวมก็ก็โอเค แล้วเรามาดูห้องสองกัน อ่ะทุกห้องมันจะเป็นคีย์การ์ดแยกกัน อันนี้ก็ห้องนอนที่สอง
เตียงใหญ่
เตียงจะเป็นหกฟุต
King size
แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ connect กับห้องนอนเลย ก็จะเป็น แล้วก็ข้อดีอย่างคือมันจะมีระเบียงแบบ connect กับสระภายนอกอ่ะ สระนี่มันจะเชื่อมยาวไปแบบหลายห้องที่เป็นพูลวิลล่าสามห้องนอนเงี้ย แล้วก็มีโซนที่นั่ง จริงจะพักได้น่าหกคนนะ แต่ว่าถ้าแปดคนเสริมเตียงก็ยังโอเคอยู่เพราะห้องมันใหญ่นะ
อ่ะ
แล้วก็ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่สุดนะ ห้อง master เออลืมบอก มีม่าน มีม่านทุกห้องแล้วก็จะเป็นม่านแบบไฟฟ้านะ แล้วก็ห้องนี้มันจะพิเศษตรงที่มันจะมีอ่างอาบน้ำด้วย ห้องน้ำก็ใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะพิเศษกว่าห้องอื่นห้องนี้ เหมาะกับพาครอบครัวมาประมาณสัก หกถึงแปดคนน่ะกำลังดีเลย แล้วถ้ามีเด็กมามันก็จะเป็นแบบ เล่นสระส่วนตัวอย่างเงี้ย
สามห้องนอนจะหันชนเข้าหากันแล้วมีสระอยู่ตรงกลาง
อืม เนี่ย ก็คือทุกห้องก็เปิดลงน้ำได้เลย เรทราคาปกติน่าจะประมาณหมื่น หมื่นหกมั้งประมาณเนี้ย อืม โอเค อันนี้ก็ connect ไปด้านนอก ที่เป็นโซนโต๊ะอาหารนะ ก็สามารถมาปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลย